มันก็อยู่กับ Is Class Laser Bomb is Class Laser มั้ง กดไปเลย กด start เกมไป อะไรเนี่ย มันให้เรากดอะไร อ๋อ เลือกด่าน ก็ด่านแรกดีมันบอกว่าให้เอาด่านแรกอะ go oh no เราจะไม่เอาตัวสีฟ้า นี่มัน คุ้นๆใช่ไหมตัวละคร มันเอามาจากเกมวางระเบิดนั่นแหละ นี่สีเขียวอยู่แล้วนะ โอ้ เฮ้ย อันนี้น่าสนนะอันนี้น่าสน อะไรเนี่ย อ๋อ ที่ต้องซื้อที่เหลือ นี่ก็รถกบ โอ้ เอารถนี้กว่านะ เอารถนี้ไป เอานี้ไปแล้วก็กดอะไรเนี่ย go โอเคนะ อะไรเนี่ย R space space is โอเค นะมันเริ่มเงินเลยนะ finish 1 SG โห ดูรถของคนเขาดิ เนี่ย รถเราแรงสูง เป็นไงล่ะ ส่วนใครอยากเล่นก็เดี๋ยวเอาไว้ใต้คลิปเนี่ย ว้าว สุดยอด ว้าว นี่ไง นี่ไง อันนี้ไง พยายามเวลาแล้วเนี่ย พยายามอยากกดไปข้างหน้า ว้าว โอ้ มีรถคว่ำด้วย ว้าว สุดยอด นี่นำเพื่อนห่างไกลมากเลยนะเนี่ย ไม่ดีเลยนะเนี่ยนาย แล้วก็ทางเดิมนะ โอเค ไปเลย อ๋อ ก็คือถ้าเราได้รับไอเทมครบแล้ว ถ้าเราได้รับไอเทมก็ให้กด X นะ ใครมันปล่อยไอเทมมาเนี่ย วู้ go เอาอะไรเนี่ยมีกี่รอบเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยเนี่ย มีกี่รอบ ไม่เข้าใจเลย วู้ฮู้ อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพื่อนมันมาแล้ว
มีขนมเลยยัง
ฮะ
มีขนมเลย ฮะ
เอ้ยยังไม่มี ว้าว ไปเลย โหลหมาน้อย กงน้องไปบ้านพี่ฝันนะ
ไม่ได้
ไม่ไปก่อน ก็เวลากงซื้อนมเสร็จเดี๋ยวน้องก็ไปบ้านพี่ฝัน กงปิดประตูให้น้องด้วย โอเคเสร็จไปแล้วด่านหนึ่ง Part and part นี่ key to skip โอเค อ๋อด่านนี้เขาเน้นเก็บตังค์ โอ้ no ต้องมาอยู่ในหน้าแล้วนะเก็บตังค์ โอ้ คราวนี้ก็ลิ้มรสแล้วว่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่ดีเอาซะเลยเอ้ยอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่เราต้องเน้นเก็บตังค์เป็นหลัก อุ้ย โอ้ยจะไฟเหรอ โอเคได้ที่หนึ่ง อะไรอีกเนี่ย หมวกกันน็อกอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อให้แซงว่างั้นเถอะ โต ให้แซงว่างั้นเถอะ ชน เนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย สุดยอด โหลมาหน่อย ไปเลย ปล่อยเมฆเอาไว้ เฮ้ย
นมมีแล้วนะ
ปล่อยเมฆ มีแล้ว ปล่อยเมฆ ปล่อยเมฆ ปล่อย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  โอ้ อะไรเนี่ยเราแซงมันมาขนาดนี้เลยเหรอ ปล่อยเมฆ เฮ้ยไม่ใช่ปล่อยเมฆนะปล่อยตุ๊กตา กี่รอบเนี่ย เฮ้ยรอบสุดท้ายแล้ว ตามไม่ทันดีตามไม่ทันดีโอ้ เฮ้ยทำไมรอบนี้มันแป๊ก เห็นกระตา ตุ๊กตา ฮ่าฮ่า หน่อยยูฮูสู่ความว่างว่างตึมนะเย่ คอนเน็กไปอ่ะ ก็ผ่านแล้วนะ ด่านนี้ก็ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาน่ะชิมมา เล่นด่านนี้กัน Easy.